วันนี้พูดแต่เฉพาะเรื่องของ ผิวและแผลนี่แหละค่ะนะคะการดูแลผิวแล้วก็แผลเนี่ยค่ะถ้าเราจะกินแต่ยาเพื่อต้านอักเสบแก้อักเสบฆ่าเชื้อนะคะกินไปนานๆเข้ากรณีที่มีแผลนะกินไปนานๆเข้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะเมื่อไหร่กินยาฆ่าเชื้อนะคะท่านจะท้องผูกค่ะเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ท่านก็จะหายไปด้วยภูมิต้านทานท่านก็จะลดเพราะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ท่านเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ในการ เขาเรียกเป็นภูมิคุ้มกันใหญ่ที่สุดในร่างกายก็คือจุลินทรีย์ สุขภาพ ในลำไส้ใหญ่นี่แหละค่ะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวมากคือการที่จะต้องได้รับยาฆ่าเชื้ออยู่เป็นประจำนะหรือการใช้สเตียรอยด์นี่แหละค่ะแล้วก็ การกินยาอักเสบแก้อักเสบอยู่ตลอดเวลาเพราะตับกับไตท่านก็จะรับไม่ไหวนะคะเพราะมันเป็นสารพิษไม่ใช่สารอาหารวันนี้เรามาดูสารอาหารที่ต้านอักเสบแก้อักเสบนี่แหละค่ะนะคะในกลุ่มของการต้านอักเสบแก้อักเสบนะคะสำหรับซีบัคธอร์นแล้วเนี่ย สุดยอดมากเพราะว่าเขาจะมีกลุ่มของ จำได้ไหมคะ supranutrical ก็คือ nutraceutical ค่ะ nutraceutical ก็กลุ่มของ โภชนะเภสัชนะคะก็คือกลุ่มของโอเมก้า3 6 9และ7นะคะมีผลต่อผิวพรรณนะคะมีผลต่อผิวพรรณแล้วก็มีผลต่อการทำให้แผลหายเร็วมีผลต่อเซลล์นะคะแต่ว่ามีผลต่อเซลล์ตรงๆนะคะก็คือกลุ่มของกรดอะมิโนค่ะ การจะมีเนื้อเยื่อกลับมาใหม่ได้สวยงามต้องมี สารตั้งต้นคือกรดอะมิโนนะคะกรดอะมิโนโปรตีนทั้ง18ชนิดที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างนะคะแล้วก็ซ่อมเนี่ยค่ะสร้างแล้วก็ซ่อมนะคะเนื้อเยื่อเนื้อเลือดและเนื้อหรือเนื้อเยื่อของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะฉะนั้นแผลเนี่ยคือเนื้อไหมใช่เลยนะคะ แผลเนี่ยคือเนื้อนะคะฉะนั้นการซ่อมแผลก็เลยเป็นเรื่องง่ายเพราะว่า นำใช้กรดอะมิโนคุณภาพสูงมาซ่อมแผลฉะนั้นแผลที่ถูกซ่อมก็จะเนียนเรียบสวยงามดังที่เห็นละค่ะนะคะฉะนั้นวันนี้นอกจากคนที่ เป็นแผลหรือไม่เป็นแผลแผลใหม่ที่เกิดจากกรดอะมิโนของซีบัคธอร์นเป็นกรดอะมิโนคุณภาพสูงฉะนั้นการที่เราได้รับการซ่อมแซมหรือการสร้างใหม่จากกรดอะมิโนคุณภาพสูงแน่นอนค่ะผิวท่านก็คงจะดูนวลเนียนกว่าการได้รับกรดอะมิโนคุณภาพ แหมไม่อยากเรียกคุณภาพต่ำนะก็คุณภาพประมาณเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวนั่นแหละค่ะคุณภาพนั้นจริงๆเนี่ยบอกแล้วใครกินหมูก็ได้เนื้อหมูมาสร้างเนื้อเยื่อเรานะใครกินวัวก็ได้กินได้กรดอะมิโนของวัวมาสร้างเนื้อเยื่อเราวันนี้ใครกินซีบัคธอร์นก็ได้ซีบัคธอร์นมาเป็น สร้างเนื้อเยื่อให้เรานี่แหละค่ะเห็นไหมคะแล้วเนื้อเยื่อของซีบัคธอร์นค่ะนะคะทนแดดทนหนาวทนหิมะนะคะ ทนทุกสภาวะค่ะนะคะทั้งที่ลูกเล็ก เล็กบางๆเปลือกบางๆลูกเล็กๆนั่นแหละค่ะเป็นแบบนั้นแหละค่ะกับผิวเรานะคะก็ผิวมาสดใสเนียนนุ่มนะคะแล้วก็ชุ่มน้ำชุ่มอิ่มน้ำแล้วก็เป็นยังไงคะสวยใสเลยแล้วก็เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพนะคะฉะนั้นเนื้อเยื่อเราก็เป็นเนื้อเยื่อที่มีคุณภาพที่มากขึ้นนี่แหละค่ะนะคะ